อโยคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ขอเชิญร่วมงานบุญประเพณี ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์หมู่ใหญ่ 159 รูป ณ วัดวังดินสอ ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2563 กำหนดการเวลา 11 นาฬิการ่วมกันถวายพระป่าสามัคคี และถวายภัตตาหารเพลเวลา 12 นาฬิกา 9 นาทีพระสงฆ์หมู่ใหญ่ 159 รูป ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง กระทบไหลดาลาชมฟรี ศิลปินมากมายตลอดทั้งวัน อาทิหมอลำสาววรัญญาดาวรุ่ง ปะทะสุนทรม้าแข่ง หนูน้ำอัจจิมา พรชัยซองแสง ป๋องแป๋งหมาแมว เจ้าของผลงานเพลงเทวดาเดินดิน
หลังละ5,000ที่รัฐบาลบอกทำไม่ได้แต่มีคนทำได้ผมอยากให้ผู้นำได้
อาจารย์สอบันเทิงศิลป์วงดนตรีฮัมมี่แบลนด์รับประกันความสนุกแสงสีเสียงโดยทีมงานพรชัยมิวสิกกิจกรรมนี้จัดขึ้นตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ติดต่อสอบถามพื้นที่ร้านค้าคุณจรัญคนชมโทร 0861439037 โรงทานน้ำปานะพระครูวินัยทรชโอดโทร 0847820555 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2563 นี้ร่วมงานบุญประเพณีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์หมู่ใหญ่ 159 รูป ณ วัดวังดินสอ ตำบลวังท่าช้าง อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี
โยงหลังละ5,000สะอึกไม่ทันผู้นำไทย รัฐบาลทำไม่ได้พี่บินเป็นใครอยากถามตรงตรง ทำดีได้ดีรักษาไว้พี่ให้ยืนยงไม่มีพวกท่านก็คง